สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับอีสานพาเลาะจ้า มื้อนี้พามาเที่ยว วัดถ้ำคีรีธรรมจ้า วัดถ้ำคีรีธรรมอยู่บ่ไกลจากในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจ้า ผู้ใดที่แวะมากาญจนบุรีก็อย่าลืมมาทำบุญที่วัดถ้ำคีรีธรรมเด้อจ้า ช่วงเข้าพรรษา ทางวัดสิบ่ให้เข้าถ้ำเด้อจ้า ทางวัดปิดถ้ำเป็นเวลาสามเดือนจ้า เพื่อปิดปรับปรุงในถ้ำจ้า ตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อชุดบูชาองค์ปู่องค์ย่าแล้วเด้อจ้า ชุดละสี่สิบเก้าบาทจ้า ขอพรองค์ปู่องค์ย่าจ้า ปรารถนาสิ่งใดก็ขอเลยเด้อจ้าซุคน ขอไปนำกันก็ได้เด้อจ้า สาธุนำกันจ้า ไปทุกวัดก็สิบ่พลาดจ้า บ่พลาดเขย่าเซียมซีจ้า มื้อนี้เขย่าเซียมซีได้หมายเลข สิบสอง จ้า เดี๋ยวสิไปหาใบเซียมซีก่อนจ้า ว่าสิดีหรือสิร้ายน้อจ้า ไปอ่านก่อน ทางวัดก็ยังมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ทุกคนบูชาสักการะกราบไหว้จ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปจ้า